มีแกะตัวหนึ่งกำลังต่อคิวข้ามแม่น้ำเพื่อไปยังสวรรค์ แต่ลูกแกะตัวเล็กแอบเดินออกมา แล้วตัดขนของตัวเอง มันตั้งใจจะเอาขนเหล่านั้นมาทำเป็นเชือก ระหว่างนั้นหมาป่ายมทูตสังเกตเห็นความผิดปกติ จึงเดินเข้ามาดูว่าลูกแกะทำอะไร ลูกแกะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันรีบเก็บขนทั้งหมดแล้วนำมาถักเป็นเชือกจนเสร็จ จากนั้นมันโยนเชือกลงไปแล้วไต่ลงอย่างรวดเร็ว มันรีบวิ่งกลับบ้านไปหาแม่ของมัน มันเรียกหาแม่เสียงดัง แต่ว่าแม่ของมันกลับไม่ได้ยิน ขณะนั้นเองหมาป่ายมทูตก็ตามมาทันและพาลูกแกะกลับไป ลูกแกะที่ยังคิดถึงแม่อย่างสุดหัวใจ นึกถึงช่วงเวลาที่แม่เคยถักเสื้อกันหนาวให้ นึกถึงตอนที่แม่เล่านิทานให้ฟังก่อนนอน แม่ของมันเองก็คิดถึงลูกเช่นกัน ทันใดนั้นเสื้อกันหนาวที่แม่เคยถักไว้ ก็ปรากฏขึ้นบนตัวของลูกแกะ เมื่อมันข้ามแม่น้ำไปยังสวรรค์สิ่งของทุกอย่างก็หายไปหมด ยกเว้นเสื้อกันหนาวตัวนั้น ในตอนนั้นเองลูกแกะก็รู้ความจริงว่าหมาป่ายมทูตได้เสียสละขนบางส่วนของตัวเอง เพื่อช่วยมันทำเชือก แล้วเพื่อนๆล่ะ รักแม่ไหม คอมเมนต์บอกเราหน่อย